สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ชาวมีนเดี๋ยวมาส่องดวงความรักของคุณกันนะคะ เป็นดวงความรักในภาพรวมค่ะ ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นโสดมีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นรวมๆนะคะ อาจจะทั้งสามสถานะนี้รวมๆกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่ใช้อาจารย์อ่านออกมาว่าอย่างไรนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ส่วนใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ N H O I N A หน่อยแน่นะคะ อ่า มาดูพลังงานของ ชาวมีน ว้าว พลังงานขึ้นมาจะรู้สึกว่าดีจังเลย Secrets นะคะ เหมือนกับว่า มันมีความลับอะไรบางอย่างที่อยากจะเก็บเอาไว้เซอร์ไพรส์นะคะ เอ่อ อาจจะเหมือนกับเราไม่ได้บอกอะไรบางอย่างกับเขาซะทุกอย่างนะคะ แต่ว่าอาจจะเก็บเขาไว้เซอร์ไพรส์ตอนนี้ คุณหรือคนรักอาจจะกำลังซุ่มทำอะไรอยู่นะคะเพื่อมีเรื่องราวดีๆมาเซอร์ไพรส์ให้อีกฝ่ายได้แปลกใจได้ดีใจนะคะ ได้ตื่นเต้น หรือว่าสมหวังไปกับคุณนะ มีความสุขไปด้วยกันนะคะ พลังการ พลังงานใบที่สองนะคะ Soul Tie นะคะ I always feel connected to you นะคะ อืม เหมือนกับมันเป็นพลังงานของคนที่แบบเกิดมาคู่กัน มีอะไรคล้ายๆกัน เข้าอกเข้าใจกันนะคะ มีความผูกพันกันในแง่ของทางอารมณ์ หรือมีความผูกพันกันในแง่ของจิตวิญญาณลึกๆนะคะ เหมือนคุณรู้ว่าเมื่อเวลาที่คุณเจอเขาอ่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนคุณเกิดมาเพื่อคนคนนี้ หรือคนคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณนะคะ ชาวมีนเซนส์ของคุณจะบอกนะคะ พลังงานของ จิตวิญญาณที่มัน เจอกันแล้วมัน เกี่ยวกันไว้ มันไขว้กันไว้ มันผูกพันกันไว้ ไม่ห่างหาย ไม่ให้จากกันไปไหนอีกแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ ว้าว หรือว่าเรื่องเซอร์ไพรส์จะเป็นเรื่องของ commitment นะคะ I want you to be a part of my future โอ้ เขากำลังเก็บเงินซุ่มซื้อเรือนหอซื้อบ้านหรือเปล่านะคะ หรือกำลังเตรียมการมาเซอร์ไพรส์ขอมั่นหมายแต่งงานหรือเปล่านะคะ ชาวมีนพลังงานขึ้นมาดีมากเลยนะคะ สามใบนี้นะคะ ว้าวว้าวว้าวเลยนะคะ ขอดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ชาวมีนนะคะ พลังงานความรักของคุณนะคะ ใบแรกนะคะ The Emperor ค่ะ และ High Priestess นะคะ หรือว่าอันนี้จะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ามีทั้ง High Priestess แล้วก็ Secret นะคะ สามเหรียญนะคะ มีไพ่ของ Strength ค่ะ มีพลังงานชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวเมษนะคะ ธาตุไฟมาแรงนะคะ สี่ไม้เท้าว้าว มีพลังงานการเริ่มต้นเข้ามานะคะ ว้าว Wheel of Fortune นะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญที่คุณสองคนได้มาเจอกัน มาพบกันมารักกันนะคะ ทุกอย่างเหมือนถูกโชคชะตาพรหมลิขิตได้กำหนดเอาไว้แล้ว ราชาไม้เท้านะคะ พลังงานธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ มีไพ่ของเดวิล เรื่องราวความรักของชาวมีนนะ จะรู้สึกว่าคุณกับคนรักอะอาจจะเหมือนกับมีความแตกต่างกันนะคะ ในเรื่องเชื้อชาติภาษา เรื่องของอายุ เรื่องของวัย หรือเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเขาเป็น Emperor เนี่ยนะคะ แล้วคุณเป็น High Priestess เขาอาจจะเหมือนกับเป็น Big Boss เลย แล้วคุณไปเป็นผู้ช่วย เป็นเลขา เป็นอะไรบางอย่าง แล้วพบรักกันก็ได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของ เอ่อ คนเนี้ยบางทีอาจจะ ติดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วมาเจอกันแล้วมันกลายเป็นความรักที่ต้องปิดบัง ความรักที่เป็นแบบลับๆก็ได้ แต่ว่าคุณสองคนเนี่ยคือเข้ากันได้ดีมากๆนะคะ ความเป็นสามเหรียญนะคะ ความรักของคุณเนี่ย สเตรนจ์ เหมือนกับว่า มันมีความมั่นคงนะคะ มันมีความมั่นใจว่าคนคนนี้คือ คือคนที่ใช่นะคะ รอคอยวันที่จะทำให้ความรักนี้สมหวัง ความรักนี้เป็นจริงนะคะ ถ้าเกิดคนโสดเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์ว่าเป็นคนที่คุณแอบชอบอยู่ เพราะว่าเขาดูมีความเข้มแข็ง มีความเป็นผู้นำ มีความเด็ดเดี่ยว มีความเก่ง มีความฉลาดที่คุณต้องแบบยอมรับนับถือในตัวเขามากๆนะคะ แล้วเหมือนกับว่าอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาก็แอบชอบคุณอยู่เหมือนกันนะคะ มันก็เลยเป็นความรักที่แบบปิดบังความรู้สึกของตัวเองไว้นะคะ ทั้งๆที่อาจจะใจตรงกันก็ได้นะคะ แต่ว่าพอมาในเดือนกรกฎาคมนะคะ สี่ไม้เท้า Wheel of Fortune โอ้โห อาจารย์ว่ามันถึงเวลาของคุณสองคนแล้วนะคะ ที่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันกำลังจะเดินหน้าต่อไปนะคะ ราชาไม้เท้า อาจจะเหมือนกับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือเป็นฝ่ายของเขา ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เหมือนกับว่า กำลังเดินหน้าจัดการกับปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดว่า เป็นไม่มีใครกล้าพูดกล้าบอกความรู้สึกก็อาจจะเป็นเขาที่กล้าที่จะ เอ่อ ฝากความรู้สึกอะไรบางอย่างนะ เขินอายนะคะ อืม หรือเป็นลักษณะของจัดการกับความรักที่มันอาจจะยังเป็นรักซ้อนนะคะ จบกับความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าเขาเอ่อไปต่อไม่ได้ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับความที่ความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกว่าใช่กว่านั่นคือกับคุณนะคะเนี่ยสี่ไม้เท้าและ Wheel of Fortune นะคะ มันมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาด้วยที่ช่วยทำให้ ปัญหาอุปสรรคในความรักของชาวมีนกำลังผ่านพ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็น เรื่องของ เอ่อปัญหาสุขภาพ ปัญหารักทางไกลนะคะ อุปสรรคหรือ อาจจะมี ต่างเชื้อชาติต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นครอบครัวหรืออะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่า เดวิลนะคะ เข้ามาเป็นอุปสรรค แต่ว่าในช่วงเวลาของ เดือนกรกฎาคมนะคะ เหมือนอุปสรรคต่างๆตรงนี้นะคะ เหมือนมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามาคลี่คลายที่ทำให้คนสองคนเนี่ยกำลังจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรือว่า จากความสัมพันธ์ที่ปิดบังตอนนี้นะคะ สามารถที่จะเหมือนกับ ออกงานคู่กันได้ ไปไหนมาไหนด้วยกันได้แล้ว เปิดเผยได้แล้วนะคะ หรือคนโสดเริ่มประกาศตัวเป็นแฟนกัน หรือคนที่รอคอยกันมานานนะคะ อาจจะมีอุปสรรคจากระยะทางหรืออะไรบางอย่าง ปาฏิหาริย์ดีๆทำให้หาทางออกได้แล้วนะคะ จะได้มาอยู่ด้วยกันมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันแล้วนะคะ สี่ไม้เท้า พลังงานดีมากนะคะ ชาวมีนนะคะ ดีเหมือนไพ่ Oracle ที่ขึ้นมาเลยนะคะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่า เอ่อ บทสรุปตรงนี้นะคะ เดือนกรกฎาคม มีไพ่ของเก้าดาบ เด็กถือเหรียญนะคะ มีพลังงานชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันเข้ามาด้วยค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรักก็มา สิบไม้เท้านะคะ ราชินีเหรียญค่ะ สามไม้เท้านะคะ มีไพ่ของห้าถ้วยค่ะ แล้วก็เจ็ดถ้วย โอ้โห อาจารย์รู้สึกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะเคยกังวล เคยคิดมาก แบบว่ากุ้มอกกุ้มใจกับมันมากๆ เพราะว่ามันอาจจะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่หลวงมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หนึ่งถ้วยอ่ะ เหมือนกับมันมีความรักนำทางหรือเปล่ากับความสัมพันธ์ของชาวมีนนะคะ เช่นสมมุติว่า อาจจะเป็น เอ่อ แม่ แม่แฟนของคุณไม่ชอบคุณนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะเหมือนกับเข้ามา take care ดูแลนะคะ รักทั้งแฟนของคุณ รักทั้งพ่อแม่นะคะ น้องหมาน้องแมวของเขาหมดเลยนะคะ ทำตัวดีจนเหมือนกับ ได้รับการยอมรับแล้ว ได้รับการเปิดใจจากใครบางคนที่สิบไม้เท้าเคยแบบไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่ช่วยเชียร์ หรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนหรืออะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้ทุกด่านผ่านโลดแล้วนะคะ ชาวมีน เหมือนมันมีการพิสูจน์ตัวเองอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ เอ่อ ความรักครั้งนี้ได้รับการพิสูจน์ว่ามันเป็นรักแท้นะคะ เหมือนกับจะมีน้ำตานะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นน้ำตาที่แบบ เซอร์ไพรส์อะนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำตาที่เจ็ดถ้วยอะ ความฝันต่างๆที่คุณสองคนได้ฝันที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นจริงขึ้นมาแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นเหมือนกับความฝันที่คุณอาจจะได้ทำอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือมา สร้างบ้านมาทำอะไรบางอย่างอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยได้เป็นจริงแล้วก็ได้นะคะ ลบความเศร้าลบรอยน้ำตานะคะ ทุกอย่างเหมือนกับว่าถ้าเคยผิดพลาดอะไรมาตอนนี้มันมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ หนึ่งถ้วยที่ดีแล้วฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคจนได้มาถึงฝั่งฝันของคุณและเขาเลยนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ เหมือนกับมันเป็นชีวิตที่คุณสองคนเนี่ย ช่วยกันเลือกช่วยกันตัดสินใจนะคะ จนมาถึงปลายทางแห่งความรักที่สวยงามระหว่างคุณกับเขานะคะ ชาวมีน พลังงานดีมากนะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขากันดีกว่า ขอดูความรู้สึกของเขานะคะ มีไพ่ของเก้าเหรียญค่ะ สองไม้เท้านะคะ เสียงอาจจะบี้บี้นิดนึงนะคะ อาจารย์ภูมิแพ้กำเริบ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน พออากาศเปลี่ยนๆนี่แบบเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> นะคะ วันนี้ตากฝนมาด้วย แล้วมันตกมาช่วงที่อาจารย์เดินขึ้นโบสถ์ไปนิดเดียว <laughs> นะคะ แล้วลงมาเอามานั่งในรถสตาร์ทเครื่องได้แป๊บเดียวนะคะ ไม่ถึงห้านาทีฝนหยุด <laughs> รู้งี้รอห้านาที นะ ไม่รู้จะเป็นหวัดหรือเปล่า หนึ่งไม้เท้าค่ะ ตอนนี้ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ชาวมีน ชาวส่องด้วย อ่า อาจจะมีคนมาส่องคุณ <laughs> นะคะ หนึ่งไม้เท้า มีอะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์ทวนให้ฟังนะคะ เก้าเหรียญ สองไม้เท้า ไฮโรแฟนต์นะคะ สองถ้วย ไพ่ความรักก็มานะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ ไพ่กำเริ่มต้นใหม่ สามไม้เท้านะคะ โอ้ย Justice มาจ้า อุ้ย อุ้ย นี่คือไพ่ของการแบบความลับนะคะ Secret นะ เหมือนอันนี้เลยนะคะ Secret กับเจ็ดดาบ โอ้โห เหมือนกับเรื่องราวนะคะ ในฝั่งของเขานะคะ เหมือนกับว่า เขาอะเหมือนกับวางแผนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ สองไม้เท้านะคะ ที่อาจจะมาอยากเซอร์ไพรส์คุณให้คุณเหมือนกับว่าได้ เอ่อ ได้ดีใจนะคะ ในการที่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มต้นชีวิตคู่ อ่า ดูมีมือของน้องแมวดูน่ารักจังเลย <laughs> เริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกัน เริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือว่ามีบ้านใหม่ มีอะไรใหม่ๆร่วมกันนะคะเนี่ย สองไม้เท้า สามไม้เท้า อาจจะวางแผนเก็บเงินนะคะ เก้าเหรียญนะคะ อืม เหมือนกับเขาอะได้พิสูจน์ตัวเองให้คุณรู้แล้วนะคะ ว่าเขาเป็นคนดีแค่ไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ เขารักคุณมากนะคะ สองถ้วยเหมือนกับว่าคุณได้เติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับเขา ไม่เคยดี ไม่เคยมีใครดีกับเขา เข้าใจเขานะคะ คอย support ดูแลเขาเท่ากับชาวมีนมาก่อนก็ได้นะคะ เหมือนเขารู้สึกซึ้งใจในความรักในความดีในสิ่งที่คุณ เอ่อ ทำเพื่อเขาเสมอมานะคะ เขาก็เลยอยากที่จะทำ ทุกอย่างนะคะ เพื่อคุณ เพื่อความมั่นคงในชีวิตรักระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะนั้นเนี่ยเห็นไหม วางแผนแล้ว แล้วลงมือทำด้วยนะคะ ไม้เท้าคือการ action ลงมือทำนะคะ ไพ่ Justice ขึ้นมาแล้วนะคะ อาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ เจ็ดดาบ Justice มามั่นหมายแต่งงาน มา เอ่อ ทำวีซ่าคู่มั่น ทำ green card ช่วยเหลือคุณในเรื่องของทางกฎหมายหรืออะไรบางอย่างนะคะ มีเรื่องน่าตื่นเต้นดีใจเข้ามานะคะ จะได้สมหวังนะคะ อาจจะได้มั่นหมายแต่งงานได้ green card นะนะคะ ได้วีซ่าคู่มั่นคู่แต่งงานนะคะ ชาวมีนที่เขาจะเซอร์ไพรส์ให้กับคุณนะคะ หรือเป็นเจ้าของบ้านหลังใหม่ร่วมกันก็ได้นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยขึ้นมาดีนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของคุณบ้างนะคะ ชาวมีน มีไพ่ Empress ขึ้นมาเลย กระโดดมาเลยนะคะ จะเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวกันแล้วนะ <laughs> ใช่ไหม Empress นะคะ มีไพ่ของอู้ราชาเหรียญนะคะ บางคนอาจจะมีแฟนรวยนะคะ มั่งคั่งเป็นนักธุรกิจนะ <laughs> นะคะ Temperance นะคะ ชาวมีนจะย้ายไปไหน <laughs> ไพ่ร่วงเลย เอ่อ Temperance นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง ปาฏิหาริย์การเปลี่ยนแปลงดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ว้าว หนึ่งเหรียญ จะได้โชคลาภจากคนรักนะคะ แหวนมั่นหรือเปล่า อ่า แหวนแต่งงานหรือเปล่านะคะ กี่กะรัตดีนะคะ โอ้โห วงใหญ่ <laughs> นะคะ โอ้ อัศวินถ้วยค่ะ สองเหรียญนะคะ มีไพ่ของเด็กถือดาบนะคะ มีพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเข้ามา อืม เฟลลี่ อืม ไม่หยุดเลยออกมา ออกมา ออกมา อืม เฟลลี่ แม่จะเสร็จอยู่แล้ว ดูดูน้องทำ อืม ขอโทษนะคะ พี่ๆชาวมีนนะคะ น้องเฟลลี่ดื้อนะคะ ไม่ลงด้วย อ่ะ เถิบให้ อ่ะ ไม่ลงแต่เถิบให้ก็ยังดีนะคะ เก็บหางด้วยครับ เก็บหางด้วยครับ อ่ะ โอเค เรามาแปลกันต่อนะคะ พลังงานของชาวมีนนะ จะรู้สึกว่าตัวคุณพร้อมมานานแล้ว อืม พร้อมที่จะเหมือนกับเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวมานานแล้ว พร้อมที่เป็นพ่อของลูกแม่ของลูกมานานแล้วนะคะ The Empress นะคะ เหมือนที่ผ่านมาคุณดูแลเขาดีหมดทุกอย่างเลยก็ได้นะคะ บางคนแบบว่าอาจจะเหมือนกับ เอ่อ อยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ดูแลทั้งเรื่องของ เอ่อ ชีวิตความเป็นอยู่นะคะ เสื้อผ้าการแต่งตัวอาหารการกินทุกอย่างหมดเลยก็ได้นะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าปักหลักกับคุณแล้วนะคะ ความเป็นราชาเหรียญนะคะ และอยากเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ดูสิ แล้วคุณก็เหมือนกับว่ารอให้เขามาเซอร์ไพรส์นานแล้ว แต่เหมือนกับไม่รู้ตัวนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เขาจะมาเซอร์ไพรส์เรานะคะ เหมือนกับว่ามีความดีใจนะคะ บางคนดีใจขั้นสุดมากๆนะคะ ได้ของมีค่าจากคนรัก หรือเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานนะคะ หรือเป็นบ้าน เป็นที่ดิน เป็นรถคันใหม่ หรืออะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ เหมือนช่วงเนี้ยคุณรู้สึกว่าเขาดูเอาใจใส่ ดูอบอุ่นกับคุณมากๆนะคะ หวานกับคุณมากๆ โดยที่คุณไม่รู้สาเหตุนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาต้องการที่จะเหมือนกับหลอกล่อคุณให้ให้มึนงงให้สับสนนะคะ สุดท้ายเหมือนกับว่าจะมีการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะคะ ที่เชมโพแลนด์น่าจะว่ามันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างปุบปับฉับพลันนะคะ อาจจะตั้งตัวไม่ทันนะคะ อาจจะเหมือนกับขอให้คุณไปอยู่กับเขานะคะ ถ้าเป็นรักทางไกลก็ไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะชาวมีนอาจจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อะไรบางอย่างที่มันเข้ามาให้คุณแบบต้องตัดสินใจด่วนๆฉับพลันก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับด้วยความที่คุณรอมานานแล้วนะคะ เด็กถือดาบ เหมือนคุณไม่รีรอนะคะ ไม่ปฏิเสธโอกาสตรงนี้นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าความรักมันสุกงอมแล้วนะคะ เขาเหมือนกับว่า อืม อัศวินถ้วยกับราชาถ้วยนะคะ เหมือนกับเขาเข้าใจในความรู้สึกของคุณมากขึ้น ปรับตัวเข้าหาคุณได้ดีมากขึ้น มีความหวานความโรแมนติกกับคุณมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็พร้อมเหมือนคุณรอคอยวันนี้มานานแล้วนะคะ ชาวมีนนะคะ วันที่เหมือนกับว่าคุณสองคนอาจจะเหมือนกับได้มาสร้างชีวิตคู่นะคะ ได้มาอยู่ด้วยกันแบบ happy ending สักทีหนึ่งนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเอ่อชาวมีนด้วยนะคะ ใครที่ลุ้นอยู่ขอให้ความรักสมหวังนะคะ อืม ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องของอาจารย์หน่อยแน่กันด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์หน่อยแน่กับน้องเฟลลี่ ขออนุญาตให้ให้ดูนะคะ น้องไปแอบ น้องพยายามทำตัวเล็กนะคะ เฟลลี่ ลี่ น้องพยายามทำตัวเล็กนะคะ งอนแล้วด้วย แอบงอนแล้วด้วยนะคะ งอนเลยเหรอ นะ ลาพี่ๆชาวมีนไปนะคะ อย่าลืมช่วยกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ